วันนี้เพชรก็ขับรถคนเดียวเนาะ ขับไปย่านทองหล่อ ไปหาพี่อาคลาเนี่ยแหละ แล้วทีนี้มันก็รถติดมาก เราก็นั่งกินถั่วในรถ ก็นั่งกินก็ไม่ได้อะไรก็รถจอดแล้วก็นั่งกินจุบชับ หันไปมองขวามีรถสปอร์ตคนนึงจอดสวนกับเราเนาะ แล้วเขาก็จอดเทียบเทียบกับเรา แล้วเขาก็เหมือนมองเราเขาก็เปิดกระจกมา เราก็ ขอเบอร์แง่ๆเลย แล้วเขาเห็นเราได้ยังไงวะ ก็เลยรีบเช็ดปากเช็ดใจ เอาถั่วเก็บถุงเก็บรูดซิปถุงถั่ว เสร็จปุ๊บก็ทำสวยนิดนึงแบบ แล้วเราก็เปิดกระจก เขาบอกว่า คือใจเตรียมพร้อมที่จะโดนจีบเต็มร้อย สุดท้ายก็คือ เถิบเดินหน้าหน่อย คือกูจะเลี้ยวขวาเข้าเข้าบ้าน ทานโทษนะคะ ถ้าจะจ้องขนาดนั้นน่ะ เปิดประตูลงมาแล้วเคาะกระจกบอกล่ะ ไม่ใช่จ้อง แล้วให้หันไปสบตาแล้วคิดว่ามีใจ